เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
14:05 น.ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเผยยังไม่ได้รับรายงานการขออนุญาตจัดชุมนุม 19 กันยายนนี้ขณะกำชับตำรวจห้ามใช้ความรุนแรง 14:14 น.หมอวรงค์มองคณะก้าวหน้าร่วมชุมนุมหวังล้มล้างสถาบันมั่นใจไม่มีเหตุม็อบชนม็อบ 14:30 น.ที่ประชุมสภามติตัดงบกระทรวงพลังงานเหลือ 1,424 ล้านบาทด้วยคะแนน 261 ต่อ 101 เสียงงดออกเสียง 9 เสียง 14:48 น.ประธานหอการค้าห่วงม็อบรุนแรงแนะป้องกันก่อนเกิดเหตุกลัวโควิดระบาดซ้ำเชื่อมั่นหายเศรษฐกิจทรุดยาวล่าสุด 14:56 น.กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับ 11 เตือนพายุโนอึลเคลื่อนเข้ามุกดาหารในบ่ายวันนี้เฝ้าระวังฝนตกหนักกับลมกระโชกแรง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup